ถ้าเป็นต่างประเทศล่ะครูจาก 195 ประเทศทั่วโลกนะคะที่ครูอ้อสอนออนไลน์ในส่วนของวิทยานิพนธ์ออนไลน์นี่นะคะสรุปได้ว่านะคะในส่วนของเครื่องมือการวิจัย แล้วก็ผู้ตรวจสอบความเที่ยงตรง ในต่างประเทศเนี่ยจะมีความสำคัญมากเขาจะเน้นมากๆเลย ในส่วนของตัวนี้และที่สำคัญอย่าลืมนะคะ จะเกี่ยวข้องกับวิทยานิพนธ์เนี่ยที่นักศึกษาทำในต่างประเทศนะคะ ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การสร้างวัตถุ หรือว่าการสร้างความมั่งคั่ง ความร่ำรวยเป็นหลัก แล้วก็จะมีเวอร์ชัน2เวอร์ชัน2ที่แบบว่ามีความเขาเรียกมีความนิยมมากๆเลยนะณปัจจุบันก็คือเขาจะนิยมให้ถ้าเป็นนักศึกษาไทยที่ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศเกือบทุกประเทศค่ะคุณในต่างประเทศนะเขาจะนิยมให้นักศึกษาทำวิทยานิพนธ์นะคะในเรื่องของอะไรคุณลองทายดูว่าคือเรื่องอะไรได้ไหมคะในเรื่องของจิตค่ะในเรื่องของจิตวิญญาณในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของการทำสมาธิในเรื่องของการรู้สึกตัวอะไรประมาณนั้นนะคุณดูนะประมาณนั้นนะคะแล้วถามว่าในการเก็บรวบรวมข้อมูลตรงนี้ก็จะมีส่วนนะคะจะมีรายละเอียดอยู่เยอะเลยนะคุณนะแยกออกมาได้เป็น15วิดีโอเห็นไหมคุณดูเนาะจะมี15วิดีโอในส่วนของความเที่ยงความตรง ตรงนี้จะมีอะไรคะจะมีเรื่องของการตรวจสอบความเชื่อถือได้สำคัญมากนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องความเที่ยงตรงมีการสอบซ้ำจะมี T-test นะคะแล้วก็จะมีทฤษฎีต่างๆไม่ว่าจะเป็นของคูเดอร์ริชาร์ดสันนะคะหรือว่าในเรื่องของการวิเคราะห์ความแปรปรวนนั้นจะมีหมดเลย ที่สำคัญด้วยเหมือนกันในเรื่องของการหาสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์นะคะแล้วก็มีวิธีการหาความสอดคล้อง มีความเที่ยงตรงของเชิงเนื้อหาด้วยตรงนี้จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับนักศึกษาด้วยเช่นเดียวกันนะมีการเก็บรวบรวมข้อมูลแยกออกมาให้คุณได้มากมายเลยทีเดียว คุณสามารถจะไปช้อปปิ้งได้ทั้งหมดนะคะ ตรงนี้จะเป็นวิดีโอทั้งหมดเลยนะคุณถามว่าเวลาเรียนเยอะไหมครูก็จะบอกว่าไม่เลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้นะคะในแต่ละวิดีโอนั้นจะขึ้นอยู่กับคุณเลือกได้ และก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ มี 1 นาทีจนถึงประมาณสูงสุดนี่ประมาณ 32 นาทีต่อ 1 วิดีโอ ขึ้นอยู่กับเนื้อหาแล้วก็สาระแสดงว่าคุณสามารถที่จะเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาซื้อครั้งเดียวค่ะ คุณเรียนได้ตลอดชีพเกี่ยวกับคอร์สวิจัยออนไลน์นะคะ คุณสามารถซื้อได้ที่เว็บไซต์ค่ะ เว็บไซต์ www.thesisskill.com นะคะ เข้าไปที่ thesisskill.com ค่ะ แหล่งรวมช้อปปิ้งความรู้ออนไลน์แห่งแรกของโลกค่ะ สอนโดยครูอ้อยุภารักษ์จ้นทร์มณีนะคะ ผู้เชี่ยวชาญการสอนวิจัยออนไลน์ระดับโลกเลยทีเดียวมานั่งอยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนคุณนะคะ ทฤษฎีนี้ทุกๆวิดีโอนั้นนะคะ ผ่านการทดสอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่านทำให้นักศึกษาทั่วโลกกว่า 195 ประเทศทั่วโลกจบมาแล้วสำเร็จมาแล้ว วันนี้อยู่ในมือคุณของคนไทยในราคาพิเศษสุดๆนะคะ ในราคาพิเศษสุดๆเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้คุณสามารถที่จะมองดูได้ไหมมาดูตรงนี้กันนะคะ มีห้องเรียนที่ 5 นะ เป็นผลการวิจัยนะคะ ประมาณนี้นะ